สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้อยู่บ้านอุ่มเหม้าเด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่กับเกษตรกรเพื่อนพี่น้อง ก็สวัสดีครับชื่อว่าจังไดน้อ
ชื่อมอสครับนายหอยทมินครับ
นายห้อยทมินว่าติอันอยู่บ้านหยังบ้านเฮานี่ฮะ
บ้านอุ่มเหม้าครับ
ตำบล
ตำบลไฮยองอำเภอพังโคนครับ
จังหวัด
สกลนครครับ
เพิ่นอยู่บ้านอุ่มเหม้าเด้อพี่น้องเด้อจังหวัดสกลนครอำเภอพังโคนพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเปิดราคางัวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีงัวหลายตัวพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวจะพาเบิ่งไปทีละตัว เพิ่นมีงัวแดง เป็นงัวสาวบ่ฮะ เป็นงัวสาวพี่น้องงัวสาว มีลูกพี่น้องใกล้สิคลอดแล้วเพิ่นว่า
8 เดือนครับ
มีลูก8 เดือนแล้ว สูงเท่าไหร่ถึงงัวเฮานี่ฮะ
สูง153
วัดเรียบร้อยเด้อเนาะ
ครับวัดเรียบร้อยแล้ว
153เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นวัดเรียบร้อยแล้ว เป็นงัวสีแดงงัวบะมันเพิ่นว่า บะมันแดง
ผมซีใบครับ
ลูกบักชีว่ายในท้องพี่น้อง กกหางกะใหญ่พี่น้องกกหางใหญ่เด้อแข้งขากะงามพี่น้อง เล็บกะงาม ขาดำเด้พี่น้องแข้งดำเด้แข้งดำหูกะดำ หูดำพี่น้อง ไหล่กะใหญ่พี่น้องงามพี่น้องงามงาม สูงพี่น้องมีลูก8 เดือนแล้วเพิ่นว่า เพิ่น ใกล้สิคลอดแล้วเพิ่นสมบักลูกบักซี่ไหว้ไปบ่ ลูกบักซี่ไหว้ได้อพี่น้องเด้อ ดึงยิงหน่อยพ่อจิ้มกระดำพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นจะหาแต่จิ้มดำๆดอกซื้องัวพี่น้อง ครบสูตรพี่น้องครบสูตรงามตัวนี้งามใหญ่สูงพี่น้องสูง สูง เด้อพี่น้องเด้อพอมันพอบักซี่ไหว้ซี่ไหว้ยัง096
096
096พี่น้องสมไว้ได้8 เดือนแล้ว เดือนหน้านี่ก็ออกก็คลอดแล้วพี่น้อง เฮาสิเปิดไว้หลายไปเลยราคางัวเฮาตัวนี้
ราคาห้อง
ห้องไว้หลายไปเลย
150,000
150,000เด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง งัวม่านใกล้คลอดแล้วพี่น้อง
เพื่อต่อ ห้องไว้
เพิ่นห้องไว้150,000 150,000ยังต่อรองได้เด้อเนาะ
ครับผมได้
ยังต่อรองอยู่ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อบ้านอุ่มเหม้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้งัวงามๆพี่น้อง งัวแดงครบเครื่องพี่น้องครบเครื่อง อยู่บ้านอุ่มเหม้าเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรเฮาเบอร์ใดเนาะเบอร์โทรติดต่อเนาะ
082
082
858
858
9517
9517ถูกต้องบ่
ครับผม
โทรมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเห็นงัวเห็นเขามาเบิ่งคลิปแล้วก็อยากได้ก็โทรมาหาเราพี่น้องมีตัวเดียวพี่น้องงัวงามนะ หายากเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาก่อนได้ก่อนนะครับเด้อ โทรมาด่วนๆหน่อยเด้ งัวงามนี่คนจองหลายได้อพี่น้อง อันโทซ่าละบ่ทันหมู่เพิ่นเด้
รักมัน
กับเพิ่นมีอีกหลายตัวพี่น้อง เราจะพามาเบิ่ง สำหรับตัวนี้เพิ่นห้องไว้150,000เนาะ
8 เดือน
150,000พี่น้องพอซื้อพี่น้อง งัวท้องแล้วท้องแล้วสูง106บ่
กำหนดคลอดนะวันที่
60เพิ่นก็สูงมันนี่
153ครับ
โอ้153เด้อพี่น้องเด้อสูง
กำหนดคลอดวันที่23
ไหลใหญ่
เมษายนครับ
สิคลอดเมษา23เมษาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวนี้นั่น
กำหนดคลอดไปอยู่ครบ
ผู้ใดต้องการอยากได้ละด่วนๆรถโทรมารถเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ คันโทรมาซ่าละบ่ได้เด้อพี่น้อง มีตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สำหรับมื้อนี้มีตัวเดียว
ไว้ไกลๆยับอีกนะ
สำหรับงัวงาม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งงัวโคมบัดนี้ เด้อพี่น้องเด้อสายเล่เล่เลียดเลียด25เด้อพี่น้องตัวนี้เพิ่นว่า เป็นงัวโคมพี่น้องงัวโคม เข้าใกล้บ่ได้พี่น้องมันหวงลูกเพราะว่าเป็นงัวลูกก่อน ลูกได้ยักมือหนึ่งเฮ้ยนี่
ลูกมันได้เดือนนึง
ลูกเดือนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเล่เป็นเล่ เป็นสายเล่สำหรับผู้ใดสนใจสายเล่พี่น้องเป็นงัวโคม สูงเท่าไหร่ฮะ วัดเบิ่งไป140บวกเด้อพี่น้องเด้อเป็นสายเล่สายเล่ นี่ลูกมันพี่น้องลูกมัน ขนาดเดียวกันเลยมีอยู่3โคมนะพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งมาทีละโคม แต่ละว่างไว้มันสิส้นเท่านั้นละมันสิหวงลูกมัน เขาเปิดไปราคาหลายไหมตัวนี้
นี้ราคาห้องไว้68ครับ
68 68ยังต่อรองเลยเนาะ
ครับได้ครับ
เด้อพี่น้องเด้อสายเล่ผู้ใดสนใจสายเล่ก็
แม่ ลูกแม่
ลูกแม่บ่เพิ่นห้องไว้68
ครับลูกแม่
68ก็ยังต่อรองได้อยู่ เป็นงัวลูกที่ไรหึ
ลูกสองครับลูกสอง
ลูกสองพี่น้องลูกสอง ลูกพึ่งได้
ราคาสามโคมนี่เท่ากัน
เดือนได้เดือนพี่น้องเดือน เป็นสายเล่ผู้ใดสนใจสายเล่เลือด25เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็จะพามาเบิ่งอีกตัวหนึงพี่น้อง อันนี้ก็เล่คือกันเด้อพี่น้องเด้อเล่โคม ลูกก็รุ่นเดียวกันพี่น้องรุ่นเดียวกัน งัวก็รุ่นเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อความสูง104บ่ฮะ140บวกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ลูกสองเนาะลูกหนึงเนาะพูดนั่นนั่นนั่นให้บ่นั่น มันกับงัว <laughs> มันจะเอาเรื่อยเด้งัวมันมีลูกน้อยนั่น ตัวนี้ก็68เนาะ เพิ่นห้องไป68คือกันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นั่น สั่นแล้วล่ะ <laughs> นี่ล่ะมางัวมันอันตรายยังวะ มันเป็นงัวหวงลูกพี่น้อง หวงลูกหวงลูก นี่อีกครบหนึ่งพี่น้องลูกก็ที่เห็นเมื่อกี้นี่ละ สูงก็คือกันสูงเท่ากันพี่น้องราคาเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ68ซะแล้วล่ะ มันแปลกหน้าพี่น้องมันแปลกหน้า
แปลกหน้า
มันแปลกหน้า อันเจ้าของเพิ่นมันก็บ่สนบ่สนเฮาดอก
บ่เป็นหยัง
มันแปลกหน้าเป็นงัวลูกแม่เบิดบ่
ลูกแม่เบิด
ลูกแม่เบิดครับทั้งสาม
ลูกแม่เบิดทั้งสามเด้อพี่น้องเด้อราคาพอฟังอยู่พี่น้อง68 68เนี่ยก็ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาโลดเบอร์โทรผมขึ้นให้แล้วโทรเข้ามาโลดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านอุ่มเหม้า ตำบลไฮยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ท่านผู้ใดเห็นแล้วก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาโลด โทรมาต่อรองกับเพิ่น คันโทรมาตกลงราคาก็ได้ก็โทรถามทางมาเอาพี่น้องเพิ่นมีรถส่งพร้อม ก็ได้บวกค่ารถอีกเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ